ดี สมาชิกใหม่ครับ เดินสำรวจดูครับคิดว่าไม่มาซะแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขนชุมครับแต่ว่าอาจจะมี บางวันครับผมนะครับที่อากาศดีนะครับผึ้งก็เลยแยกรังครับผมนะ หลังนี้นี่ผมไม่ได้หาตัวหาอะไรมาใส่เลยครับ แต่ทำเลที่ผมวางนะครับดูว่า อยู่ใกล้กับต้นกล้วยครับ กอกล้วย ครับสวัสดีพี่น้องที่เลี้ยงผึ้งนะครับวันนี้วันที่4มิถุนายนนะครับวันนี้มีโอกาสกลับบ้านครับผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะกลับไปทำงานนะครับผมได้วางไว้4ลูกครับผมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่แล้ว ผ่านไป ประมาณ15 วันครับผมนะครับ นี่นะ ประชากรสมาชิกใหม่ครับผม ผมเพิ่งจะวางใหม่เนี่ย เดี๋ยว สมาชิกใหม่ถือว่าตัวก็โอเคครับผม เป็นขนาดตัวเล็กครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นผึ้งขยันครับตัวเล็ก ประชากรนะครับ เยอะอยู่ครับ ผมมานั่งขวางทางลานบินรู้สึกว่า เนี่ย ดูนะครับรังที่ผมวางนะ เนี่ย เพิ่งจะมาอยู่ใหม่เลย เพิ่งจะผ่านไป ผมกลับไปทำงานประมาณ15 วันนะครับ ปรากฏว่าดูอะ แต่ไม่รู้ว่าเข้าวันไหนนะแต่ในอยู่ช่วง15 วันนี่แหละครับ ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ครับประชากรถือว่าเยอะครับ เดี๋ยวด้านล่างผมต้องหา ผ้าชุบน้ำมันเครื่องนะครับเก่าๆนะครับมาพันไว้ก่อนครับผมนะครับ ดี สมาชิกใหม่ครับ เดินสำรวจดูครับคิดว่าไม่มาซะแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขนชุมครับแต่ว่าอาจจะมี บางวันครับผมนะครับที่อากาศดีนะครับผึ้งก็เลยแยกรังครับผมนะ หลังนี้นี่ผมไม่ได้หาตัวหาอะไรมาใส่เลยครับ แต่ทำเลที่ผมวางนะครับดูว่า อยู่ใกล้กับ ต้นกล้วยครับ กอกล้วย เนี่ยอยู่ใกล้กับกอกล้วย เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ บังแสงครับ พระอาทิตย์ตกจะไม่โดนนะครับ ช่วงพระอาทิตย์ตกจะไม่โดนรังครับผมนะครับ รับเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเท่านั้นครับผม หันหน้ารังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แต่โดยอันนี้คือตามหลักทฤษฎีครับโดยส่วนมาก แต่อันที่จริงแล้วหันไปทางทิศใดก็ได้ครับผึ้งเข้าทางนั้นครับผม บางรังหันไปทางทิศตะวันออกวางไว้เป็นปีก็ไม่เข้านะครับ เนี่ย รังนี้ถือว่าโอเคครับ ประชากรถือว่าใช้ได้ เป็นอีกหนึ่งรังครับผมน้องใหม่นะครับช่วงนี้นะฝนชุบครับผมทางใต้นะครับ แต่ก็ยัง มีเข้ามาอยู่นะครับ อาจเป็นเพราะว่า อากาศเปิดให้ประมาณวันสองวันนะครับผึ้งก็เลยแยกรังครับผมนะ ท่านใดที่เลี้ยงผึ้งนะครับต้องสนใจเลี้ยงผึ้งก็สอบถามเข้าได้ครับ ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ทางเพจวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ น้องใหม่ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเลี้ยงผึ้งนะครับก็ทำรังล่อไว้ได้เลยนะครับ อย่างน้อย 3-4 รังนะครับ ทำรังล่อไว้เลยครับแต่เหมือนที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปนะครับ หากฝนตกหนักนะครับถ้าเกิด วันไหนอากาศดีสัก2วันวัน2วัน3วันนะครับผึ้งก็จะแยกรังทันทีนะครับถ้าเกิดประชากรในรังนั้นพร้อมนะครับเยอะจนเกินไปนะครับมันก็จะแยกรังครับผมนะครับ ผึ้งบินมาสำรวจนั้นเราไม่สามารถรู้ได้ครับผมเพราะเราไม่ได้นั่งเฝ้าอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราทำล่อไว้เลยครับผม ด้านในสะอาดด้านนอกสะอาดนะครับเป็นนั้นว่าโอเคครับผม ผึ้งก็มาถึงสำรวจ ก็ตัดสินใจเข้าอยู่ง่ายครับผมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ ท่านใดสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับไม่ได้เก่งครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับสมาชิกใหม่ครับผม